รัฐสภาอัปยศ แก้ไขรัฐธรรมนูญตามใจชอบ ตัวรัฐธรรมนูญ ก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ปล้นอำนาจประชาชนเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่น่าอัปยศที่สุดตัวนี้ว่ามันอาจจะอัปยศกว่ารัฐธรรมนูญใต้ตุ่ม สมัยก่อนด้วยซ้ำน่าจะเรียกว่าอัปยศที่สุด และตอนนี้การแก้ไขนั้นเนี่ย ฝ่ายประชาชนต้องการแก้ไขทั้งฉบับให้ประชาชนร่าง แต่รัฐสภาอัปยศอันนี้ซึ่งมีที่มาแสนอัปยศเนี่ย ก็ยังว่าน่าทน ที่จะแก้รัฐธรรมนูญ ตามใจชอบของตัวเองเพื่อสืบทอดอำนาจต่อไปเพราะรอบที่แล้วเราก็เป็นระบบเลือกตั้งที่ไม่เคยมีในโลกนี้ มีประเทศเดียว ที่เอาไปยำเป็นบัตรใบเดียว เอาไปยำกับสสเขต ซึ่งความจริงการแก้ไข มันน่าอัปยศอยู่แล้วคือแก้เฉพาะระบบเลือกตั้งเพื่อเอาประโยชน์เฉพาะพรรคการเมืองไม่ได้คำนึงถึงประชาชนทั้งประเทศไม่ได้คำนึงเลยว่ารัฐธรรมนูญทั้งฉบับมีปัญหาที่ไหน มันก็น่าอัปยศแล้ว น่าอัปยศหดสูเลย ทีนี้พอแก้ไปแล้วเป็นบัตรสองใบ ก็กลายเป็นปาหีเกิดขึ้นแบบที่เราทราบกัน นะก็คือแทนที่ว่า บัญชีรายชื่อจะเป็น100ตีกลับเป็น500ก็แปลว่าจะเอาคะแนน ที่ได้จากบัญชีรายชื่อเนี่ยมาคิดสสพึงมีโดยยำร่วมกับ คะแนนของสสเขต ดิฉันคิดว่า ไม่รู้ว่ากกต.จะ มีปัญหาและคิดคะแนนอย่างไรอันนี้ว่าด้วย ปัญหาของความน่าอัปยศคือ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จากใบเดียว เป็นสองใบ เป็นสองใบตามความเข้าใจก็ต้องคู่ขนานแต่ว่าไม่รู้ว่าวางแผนไว้ก่อนว่าจะเบี้ยว หรืออย่างไร เพราะว่าฉบับของประชาธิปัตย์นั้นนะมันเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ไม่สมบูรณ์เลย แล้วไปเลือกฉบับประชาธิปัตย์ก็สามารถเบี้ยวได้ตอนนี้ก็ขอเปลี่ยนกลับเป็น500ตามกรรมาธิการเสียงข้างน้อย อันนี้เขาเรียกว่าหน้าอดสูครั้งแล้วครั้งเล่า มันชี้เห็นว่า เปลี่ยนได้ตามใจชอบ ขณะนี้ก็มีการแว่วมาว่าเอ้า ถ้างั้นอาจจะเป็นใบเดียวอีกก็ได้ นะเพราะว่าถ้าเป็น500ปัด2ใบ เอาคะแนนสสพึงมีมาคิดไม่ได้คิดแบบคู่ขนาน เป็นไปได้ว่าตัวเองจะเสียเปรียบ ก็มีคนคิดเอาอีกว่าถ้างั้นก็บัตรใบเดียวแบบเมื่อก่อน เพื่อจะได้ แบบที่ตัวเองต้องการตามใจชอบที่ตัวเองจะได้เพราะว่าเวลาเอาไปคำนวณละ ต่อให้หาร500ถ้าเอาระบบสสพึงมีมาคิด อาจจะมองว่าหยุดแลนสไลด์ของเพื่อไทย แต่ในขณะเดียวกันพรรคใหญ่ แบบพปชรแบบภูมิใจไทย ที่มีสสเขตมากก็เป็นไปได้ว่าจะไม่มีบัญชีรายชื่อเลยเหมือนกัน ถ้ามาคิดเอาจริงๆเพราะนั้นตอนนี้ก็แปลว่า อยากจะทำยังไงก็ได้ จากบัญชีรายชื่อ หาร100ก็มาเป็นหาร500แล้วก็อาจจะเป็นบัตรใบเดียวก็ได้เพราะนั้นเดนมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอัปยศที่สุด กล้าเขียนรัฐธรรมนูญที่น่าอาย กล้าแก้ แล้วก็กล้ากลัวกลัว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มัน จะมีปัญหาถ้าคุณสสเขต ผสมกับบัญชีรายชื่อ500สสเขตเนี่ยมันเป็นระบบว่า ชนะแล้วชนะเลย ชนะ5เสียงก็ชนะ ได้คะแนน 30,000 ก็ชนะแต่ถ้าสสพึงมีคุณต้องคะแนนอย่างต่ำ 80,000 ในระบบหาร500แต่ถ้าระบบหาร100ต้องได้ พอมันเป็นเช่นนี้เนี่ยก็คือคุณเอาสิ่งที่ไม่แน่นอน คือระบบเขต มาฟิกรวมกับสิ่งที่ควรจะต้องแน่นอนคือบัญชีรายชื่อมี100ดังนั้นเนี่ยโดยหลักการเนี่ย มันยำกันอย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าคุณไปเอาระบบเยอรมัน หนึ่งพรรคที่จะเข้าแข่งเนี่ย คุณจะต้องได้คะแนนนิยม 0.1% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งก่อนคุณถึงจะมาสมัครรับเลือกตั้งได้ ข้อ2โหวตแล้วเนี่ยคุณถ้าคะแนนไม่ถึง 5% คุณจะมาคิดบัญชีรายชื่อไม่ได้ ข้อ3ของเยอรมันเนี่ยที่ทำรวมกันอย่างนี้เนี่ย ของเขาเนี่ยก็คือ เขาไม่สามารถตัดสสเขตได้ แต่เขา ทำ overhang ได้ก็คือเขาไม่ fix 500ก็เกินไป ทีนี้ที่เดียนจะให้ดูว่าสุดขั้วของเราก็เคยมี อย่างเมื่อเราไม่ตัดอะไรเลยอย่างพลังชล ได้สสเขต6ที่นั่งนี่ แต่ว่าคะแนนเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันน้อย 0.55% นี่เป็นตัวอย่างของสุดขั้วว่ามันจะ overhang ยังไง ครั้งหนึ่งตอนพลังชลเป็นพรรคเล็กเขาได้สสเขต6แต่คะแนนความที่เอาไปทำพึงมีเนี่ยเขาได้ 0.55 เท่านั้น ทีนี้พอ 0.55% ได้สส6คนอื่นเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าก็เขาได้ 1% เขาได้ 2% เขาได้มากกว่าพลังชนน่ะ แล้วทำไมเขาไม่ได้ สส ดังนั้นพอเอา 100% ไปคูณ ก็กลายเป็นว่าต้องมีสส 1,091 คน นี่คือตัวอย่างของการที่ว่า ไม่มีข้อจำกัดใดๆแล้วมันก็เกิด overhang แบบล้นเลย นี่เป็นคำเตือน นะว่า ในระบบของเยอรมันเนี่ยเอาของเขาก็เอามาไม่หมด เงื่อนไขก็ไม่เหมือนกันของเขาเป็นสหพันธรัฐ นะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของรัฐด้วย แล้วก็มีภาพรวมด้วย แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเขา ตัดสินแล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะฟิก จำนวน5 สสเขต มันมากกว่าสสพึงมีที่นั่งก็ต้องเพิ่ม แล้วก็ทำให้สัดส่วนในการคำนวณเนี่ยเปลี่ยน ซึ่งดิฉันอยากจะขอเตือนว่า ดิฉันไม่อยากเห็นภาพ การคำนวณ บัญชีสส แม้ระบบมันจะเฮงซวยยังไงก็ตาม แต่การคำนวณเนี่ยมันต้องมีหลักคณิตศาสตร์และมีหลักของกฎหมายซึ่งเมื่อสสพึงมีอย่างต่ำต้องมี8 เสียงเนี่ย1 คนต่อ 80,000 คุณจะเอาแบบครั้งที่แล้ว มีเศษอ้างว่าสสปัดเศษ ปัดยังไงมันก็ไม่ได้เพราะตามกฎหมายมันต้องเอาสสพึงมี ครั้งที่แล้วพรรคอนาคตใหม่เสียคะแนนไปเยอะแยะ เพราะวิธีคิดแบบของกกต.นั้นสำหรับแดนก็คือว่า รัฐธรรมนูญก็อัปยศ รัฐสภาก็อัปยศ แล้วแทนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ น่าอายลดลงหน่อย แล้วก็มีอำนาจมาช้านานมากแล้ว แทนที่จะ มีความสำนึก ว่าประเทศชาติเนี่ยมันต้องเดินหน้า ไปปล้นอำนาจประชาชน มาและจะถือครอง ในช่วงการถือครองและการเปลี่ยนผ่าน มันควรจะมีความเที่ยงธรรมเกิดขึ้น นะเป็นระดับชั้นก็ยังดี นี่ปรากฏว่า ไม่มีอะไรเลยสักอย่างกลับไปกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเขาอาจจะแค่เปรียบเทียบกับพม่าหรือเปล่า มองไม่เห็น ประเทศชาติที่เป็นอารยะอื่นๆและมองไม่เห็นหัวประชาชน ที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ นะที่คิดว่าตัวเองได้ประโยชน์ นี่เป็นเรื่องที่ น่าอายที่สุด นะแล้วมันก็จะเป็น บันทึกในประวัติศาสตร์ ครั้งที่แล้วเราพูดเรื่องภาพเก่า ในประวัติศาสตร์ การทำรัฐประหารกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าอาย ตอนนี้ก็เหมือนกัน เขียนรัฐธรรมนูญ ก็เขียนแบบไม่อาย แก้รัฐธรรมนูญ ก็แก้แบบไม่อายแถมยังแก้กลับไปกลับมา เพราะนั้นแดนก็คิดว่า เราไม่มีความหวัง ประชาชนไม่มีความหวัง กับรัฐสภากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบนี้ เพราะนั้นในขณะนี้แดนถือว่ามันเป็นวิกฤต ของประเทศ คือเราสามารถที่จะมองไปข้างหน้า แล้วก็มองด้านบวกได้ แต่ตอนนี้แดนมองด้านบวกเนี่ย มันดูไม่มีเลย มันไม่มีเส้นทางร่วมถ้าตราบใดเราเอาผลประโยชน์ประชาชน เอาไว้ข้างหน้า แล้วก็ ค่อยๆแก้ปัญหาไปนี่คิดแบบพวกปฏิรูปนะพวกมองโลกสวยนะ ทีนี้มองไงโลกก็ไม่สวย โดยเฉพาะโลกประเทศไทย นะดิฉันคิดว่ามัน น่าอัปยศแล้วก็ มันยับเยิน